ค่ะทุกคนนะคะ วันนี้ก็จะมาทำแกงลูกกบ แกงอะไรเขาเรียกฮวก แกงลูกฮวก ลูกกบมันนะทุกคน อ่า อันนี้โขลกพริกนะคะ เอาอย่างนี้ก่อน โขลกพริก ใส่ข้าวเหนียวแช่หรือข้าวเบื่อ ภาษาอีสานก็จะแบบว่าข้าวเบื่อนะคะ ให้น้ำเดือดก่อนนะ น้ำเดือดก่อนค่อยใส่เข้าไป จากนั้นใส่ตะไคร้ ตะไคร้ ปรุงรสนะคะ เสร็จแล้วก็ปรุงรส ใส่ปลาร้าลงไป กะนะ ระวังเค็ม กะเอาพอประมาณ ปรุงรสก่อนเบื้องต้นให้ได้ จากนั้นก็ใส่ชูรส สักหนึ่งช้อนชา ใส่ชูรส พอ หนึ่งช้อนชานะคะทุกคน <coughs> จากนั้นนะคะก็ใส่ลูกกบที่เราล้างสะอาดแล้วแบบหลายๆน้ำนั้นลงไป นี่นะคะทุกคน ล้างสะอาดแล้วนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะกลัวคาว ถ้าจะคนก็กลัวคาว อืม ให้เดือดๆกัน แตะเบาๆ อย่าแตะแรง อืมเราต้องเอาไอ้เข้มข้นหน่อย รสจัดหน่อย เพราะว่าเดี๋ยวมันคาว จากนั้นนะคะให้ใส่ใบชะพลูลงไปนะคะ แกงอ่อมใส่ใบชะพลูนะคะ ใบชะพลูล้างสะอาดสะอาด เดี๋ยวให้มันสุกก่อนนะ อ่า ถ้ามันสุกแล้วเราก็คนได้ จากนั้นเราใส่ใบชะพลูลงไป อันนี้ใบมีใบชะพลูกับผักขม ใบพริกก็ได้นะ ใบพริกยอดพริกอ่อนๆแกงอ่อมใส่เข้าไปด้วยได้เลยนะคะทุกคนยิ่งอร่อย มันจะตัดคาว จากนั้นพอสุกก็ใส่ใบแมงลักนะ แต่แม่ลืมซื้อใบแมงลักมา เดี๋ยวจะออกไปซื้อก่อน เดี๋ยวค่อยมาใส่ทีหลัง แต่ทำคลิปให้ทุกคนได้ดูก่อนนะก็จะประมาณนี้ หอมมาเชียว เราก็อ่อมไปเรื่อยๆจนผักสุกนะหอมเลยทุกคน หอมฉุยๆเลย จากนั้นเราก็ต้องชิมรสว่าได้ไหม เอาจนผักเปื่อยนะ ถ้าไม่ได้เราก็นั่น อ่ะ ปิดแฟลชแล้วทุกคนเดี๋ยว มันมองไม่เห็น